ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะครู Palm มาแล้วค่ะ วันนี้จะมาสอนนะคะไอ้วันนี้จะมาสอนนะสองขั้นแต่งตาแบบที่สวยเรียบง่ายแล้วก็ดูดีด้วยนะคะ เพราะหลายๆคนน่าจะมีปัญหากันใช่ไหมว่า แต่งตายังไงคะทำทำยังไงให้แต่งตาของเราเนี่ยนะออกมาดูดีดูสวยได้คะวันนี้และหลายๆและครูเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้สึกว่าทำไมการแต่งหน้ามันยากจังทำไมการแต่งตามันยากจังใช่ไหมวันนี้จะมาสอนให้เป็นสองขั้นง่ายๆ ให้เราเอาไปไปใช้กับการแต่งตาของเรานะคะ ให้สวยง่ายนะแล้วก็ดูดีด้วยนะคะ และใช้ได้กับทุกคนนะเอาเทคนิคไปเอาเทคนิคนี้นะไปปรับใช้กับการแต่งหน้าของเรานะคะ ไปปรับใช้กับการแต่งตาของเรานะอ่ะวันนี้เนี่ยจะเป็นสองขั้นตอนที่ง่ายที่สุดด้วย ง่ายที่สุดแล้วก็ทำตามได้เลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายครูมาหน่อยนะคะ แล้วก็ดูกันอยู่ที่ไหน ทักทายกันมาหน่อยนะ แล้วก็ช่วยครูเช็คด้วยว่า เสียงชัดไหม ภาพชัดไหมคะ <laughs> ช่วยเช็คหน่อย ช่วยเช็คหน่อยนะ เดี๋ยวครูขอดูด้วยว่ามาหรือยังนะ วันนี้จะมาในลุคของความสวยที่เรียบง่ายนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์ของการแต่งหน้าที่เขาเรียกกันว่า effortless นะอ่ะระหว่างนี้ใครเข้ามาแล้วทักทายกันมาหน่อยนะจ๊ะ ไหนมากันยังอ่ะ <laughs> มากันยังได้ยินเสียงไหมนะ ได้ยินเสียงหรือเปล่า โอเค ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงแล้วเนาะอ่ะดูกันอยู่ที่ไหนก็ทักทายครูมานะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวต้องเอ่อบอกเพื่อนๆก่อน ใครที่เข้าใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามเพจครู Palm นะคะ หรือใครที่เพิ่งบางครั้งอาจจะเจอไลฟ์ครูแล้วเพิ่งเข้ามาเนี่ยนะอาจจะไม่เข้าใจว่าถ้าเป็นไลฟ์สดนะครูอาจจะมีการพูดคุยกับพวกเรานะคะเวลาที่พวกเราเข้ามาคอมเมนต์กันเนี่ยครูอาจจะมีพูดคุย แล้วก็ระหว่างนี้ถ้ามีพื้นเขาเรียกเนื้อหาอะไรที่ครูสอนเพิ่มไปเนี่ยครูก็จะพูดไปในไลฟ์เลย บางคนอาจจะไม่เข้าใจเพิ่งเข้ามาใหม่บอกว่า อยากจะให้ครูสอนเอ่อบอกเนื้อหาเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นไลฟ์สดคุณต้องเข้าใจนะไลฟ์สดคือการพูดคุยกัน หรือว่าการสอนกันแบบ real time ฉะนั้นอาจจะมีพูดคุยกับผู้คนที่เข้ามาทักทายเพื่อนๆ หรือพูดคุยถึงเนื้อหาที่มันแตกแยกออกไปในในการสอนด้วยนะคะ ฉะนั้นต้องเข้าใจนะ ถ้าคุณอยากจะฟังเนื้อหาแบบแน่นๆนะ ให้คุณกดไปดูคลิปวิดีโอของครู Palm แทนนะ มันจะได้เนื้อหาแน่นๆ จะไม่มีตอนที่ครูพูดคุยกับทุกคนหรือไม่ไม่นั่นจะไม่มีตอนที่ครูทักทายกับทุกคนนะคะ โอเคไหมบอกให้เข้าใจก่อนสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะงงนะ แต่คนที่ติดตามนานอยู่แล้ว หรือว่าคนที่ติดตามในเพจนานอยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าถ้าไลฟ์สดเนี่ยครูอาจจะมีพูดคุยกันหรือตอบคำถามกันแบบนี้ real time นะคะ โอเค อ่ะ เพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ ทักทายกันมาวันนี้จะเป็นลุคนี้นะ ข้างหนึ่งวันนี้สังเกตนะ ข้างหนึ่งเนี่ยครูแต่งแล้วนะ ข้างหนึ่งแต่งแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งยังไม่แต่ง อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าวันนี้ลุคนี้คือลุค effortless ก็คือเป็นลุคที่คุณไม่ต้องพยายาม คุณจะหลายๆคนเนี่ย ผู้หญิงหลายๆคนรู้สึกว่าการแต่งหน้าเนี่ยเป็นเป็นเรื่องยากแล้วก็เป็นเรื่องที่เหนื่อย เพราะ ทำไมรู้ไหม เพราะขั้นตอนมันหลากหลายขั้นตอนเหลือเกิน เพราะ แบบวิธีการมันหลากหลายมากเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันยุ่งยากและเหนื่อยเกินไป วันนี้ครูจะมาสอนเทคนิคในการแต่งตาที่มันง่ายที่สุดและคุณคุณทำตามในระยะเวลาสั้นได้ และใช้ในการแต่งหน้าชีวิตประจำวันของคุณได้เลย ไม่ว่าจะเป็นลุคที่คุณออกไปทำงานบางคนแบบทำงานใช่ไหมคะ แบบเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการอย่างเงี้ย คุณไม่อยากจะแต่งหน้า เยอะ คุณเอาลุคนี้ไปแต่งตามได้เลย วันนี้นะคะ สำหรับการแต่งตาวันนี้เนี่ยนะคะครูจะบอกสองขั้นตอนด้วยกันนะคะสองขั้นตอนในการแต่งตาเริ่มเลยนะถ้าระหว่างนี้ถ้าใครมีคำถามพิมพ์กันมานะ แล้วก็ทักทายครูมาด้วยนะคะ อ่ะ ลุควันนี้เนี่ยนะคะครูจะใช้เทคนิคในการแต่งตาโดยการใช้อายแชโดว์สองสีนะสองสีเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าใคร อ่ะอันนี้ขอบอกขั้นตอนก่อนส่วนใหญ่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยเวลาที่ซื้ออายแชโดว์เนี่ยนะคะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราจะไปซื้อกันเป็นตลับแบบนี้ใช่ไหมมันจะมีหลากหลายสีมากเลย และสีจริงๆที่เราใช้อยู่ในจริงๆแล้วที่เราใช้เนี่ยก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่สี มีอยู่แค่ประมาณสามสีที่เราใช้จริงๆแล้ว ฉะนั้นเวลาที่เราไปซื้อนะอายแชโดว์เนี่ยเลือกเฉพาะสีที่คุณ ใช้ก็ได้นะ คุณไม่จำเป็นว่าจะต้องไปซื้อเป็นตลับแบบเรียงสีหลายๆสีมา แต่ของครูเองเนี่ย ของครูเนี่ยจะเป็น ซื้อเป็นตลับแบบนี้มาเพราะต้องการสอนนักเรียนนะคะ ก็จะมีเป็นตลับแบบแต่งหน้าแบบเนี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันเยอะเกินเกินไป ถ้าในชีวิตประจำวันของเราหรือเราแต่งเองเนี่ย คุณจะรู้สึกงงว่าต้องใช้สีไหนบ้าง เอาง่ายที่สุดนะวันนี้สองสีที่คุณจะใช้มีลักษณะที่เป็นสีด้านและก็สี glitter ใช้แค่สองสี สีด้านและ glitter วันนี้นะ แต่งตานะ สีด้านและ glitter เป็นยังไงคะ ด้านก็ลักษณะของตัวเนื้อ อายแชโดว์เนี่ยมันจะไม่มีเนื้อ shimmer หรือเนื้อที่เป็นมันวาวนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะเนี่ยอันนี้คือสีด้าน ส่วนสีที่เป็นลักษณะเนื้อมันวาวหรือเนื้อ shimmer อ่ะ glitter หรือ shimmer เนี่ยนะเขาเรียกกันนะคะ ก็จะมีประกายความเป็นเหมือนความสว่างนะ ใช้แค่สองสีเท่านั้น เลือกหลังจากนั้นเลือกโทนสีที่คุณ รู้สึกว่าชอบ อย่างเช่นบางคนชอบโทนสีชมพู บางคนชอบโทนสีส้ม บางคนบางคนชอบโทนสีน้ำตาล คุณก็เลือกมาให้ตรงกัน สมมติว่าเลือกสีด้านเป็นสีน้ำตาล สีที่เป็น glitter ก็จะต้องเป็นสี glitter ที่เป็นออกแนวส้ม หรือว่าออกแนวสีน้ำตาล มันจะไปด้วยกันได้ ไม่ใช่ ไปเลือกสีด้านเป็นสีน้ำตาล เสร็จแล้วไปเลือก glitter เป็นสีเอ่อเป็นสีแบบขาวชมพูอย่างเงี้ย เวลาที่มามา match เอามา match กัน โทนของการแต่งหน้ามันจะสีมันจะเปลี่ยนนะคะ วันนี้เนี่ยที่ครูทำให้ดูเนี่ยมันจะเป็นลุคที่มันกลมกลืนกัน แล้วมันสามารถแต่งแล้วแบบดูเรียบสวยดูดีได้นะ อ่ะฉะนั้น เลือกสองสี สีประเภทสีก็คือสีด้านและ glitter เอามาใช้ และเลือกโทนมาหนึ่งโทนนะวันนี้เนี่ย ครูจะแนะนำเรื่องของการใช้อายแชโดว์ด้วยนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่ถนัดในการทาอายแชโดว์ที่เป็นสีฝุ่น หรือบางคนรู้สึกว่าทาอายแชโดว์สีฝุ่นแล้วเนี่ย รู้สึกว่าสีฝุ่นมันเลอะตานะคะ แล้วทาไม่ติดเลย อ่ะหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่ถนัดในการใช้อายแชโดว์สี ฝุ่น คือให้เราใช้อายแชโดว์แบบอายแชโดว์แบบ stick แบบนี้ที่เป็นแท่งแบบนี้ มียี่ห้อหนึ่งนะคะ ชื่อว่ายี่ห้อ Bobbi Brown นะ Bobbi Brown เนี่ยก็จะมีเป็นลักษณะอายแชโดว์แท่ง stick แบบนี้ คุณสามารถไปเลือกซื้อได้เลย อย่างครูเองเนี่ย วันนี้ก็เลือกมันเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ เห็นไหม อ่านี้ใช้สองสีด้วยกัน อันนี้จะเป็นลักษณะด้าน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลักษณะที่เป็น เนื้อ shimmer หรือ glitter นั่นเองนะคะ ใช้สอง สอง สองแท่งนี้นะ เดี๋ยววันนี้ครูจะทำให้ดูเลย ให้คุณเตรียม อันนี้คือตาที่ครูยังไม่ได้แต่งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย พอเราเลือกสีอายแชโดว์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ให้คุณลงอายแชโดว์ที่เป็นเนื้อ matte ก่อน เนื้อ matte ก็คือเนื้อที่เป็นเนื้อด้านไม่มี shimmer นะคะ ครูวันนี้อ่ะครูจะใช้ตัวแท่งนี้นะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ครูก็จะแตะไปที่ช่วงหางตา นี่ตรงนี้ ช่วงหางตาตรงนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ให้เราใช้แปรงเกลี่ยนะ เกลี่ยสีตัวนี้ เกลี่ยสี ค่อยๆเกลี่ยจากหางตานะ เข้าสู่ตรงช่วงกึ่งกลางตาค่ะ อ่ะเห็นไหม เราก็จะได้สีทาตาแบบนี้แล้ว อันนี้คือใช้แค่สีด้านสีเดียวก่อนเลยนะ สีแรกนะคะ เกลี่ยจากหาง เข้าสู่กึ่งกลางตานะ ค่อยๆเกลี่ย เห็นไหมมันก็จะได้สีตัวอายแชโดว์ทาตาแบบ แบบนี้เลย ครูจะลงช่วงหางตา เพราะต้องการให้หางตาเนี่ยมีความเข้ม และค่อยกระจายนะคะ ใช้แปรงนะ เกลี่ยค่อยกระจายสี เกลี่ยมาตรงช่วงเบ้าตาของเรา นะ เห็นไหม จริงๆแค่นี้ก็ดูสวยแล้วใช่ไหมคะ แต่ สี สีที่สองที่ครูจะให้ให้ใช้ลงเนี่ยนะคะ เป็นสีตัว glitter นี่ใช่ไหม มันจะช่วยเพิ่มประกายให้กับดวงตานะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้ตาของเราดูมีมิติมากขึ้นนะอ่ะสีที่สองที่ครูจะลงก็คือช่วง นี่สีตัว shimmer นะคะหรือ glitter นะลงตรงช่วงนี้ค่ะกึ่งกลางตาตรงนี้นะกึ่งกลางตานะ แตะตรงนี้นะคะตั้งแต่ช่วงขอบตากึ่งกลางตานะแล้วค่อยๆเกลี่ยขึ้นไปข้างบนแบบนี้ เห็นไหม หลังจากนั้นเนี่ยใช้แปรงเหมือนเดิมค่ะ ในการเกลี่ยสี คราวนี้เนี่ยให้เราเกลี่ยสีจากช่วงหัวตาของเรานะคะ เข้าสู่ช่วงนี้ อ่ะ เมื่อกี้คือช่วงหัวตาตรงนี้ใช่ไหมให้เราเกลี่ยนะเกลี่ยตรงนี้นะคะ เห็นไหม อ่ะ จริงๆแค่นี้ก็ตาของเราก็ดูสวยแล้วเห็นไหม ครูบอกว่าวันนี้จะสอนเทคนิคที่ง่ายที่สุดและคุณไปทำตามได้เลยอ่ะ อันนี้คือเทคนิคในการทาอายแชโดว์หลายๆคนคือรู้สึกว่าการทาอายแชโดว์มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆและทายังไงก็ไม่สวยสักทีแล้วก็วุ่นวายมากเลยต้องมานั่งคัดเบ้าต้องมานั่ง ลงสีหนึ่ง สอง สามแล้วก็ต้องทำให้เบ้าตาดูแบบใหญ่ขึ้นหรือว่าเข้มขึ้นนะคะใช้เทคนิคนี้ นะใช้เทคนิคนี้นะคะ ดวงตาของคุณก็จะมีความสดใสได้เห็นไหมแล้วก็ดูดีด้วยและใช้สีอายแชโดว์แค่สองสี คุณเลือกเลยแต่เลือกให้ตรงโทนกันแค่นั้นเอง เลือก สอง สองสีประเภทสองสีก็คือสีด้านแล้วก็สี glitter ใช่ไหมคะแล้วก็เลือกโทนที่เป็นเป็นโทนเดียวกันโอเคไหม อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ อันนี้คือแต่งตาเสร็จแล้วนะของครูนะแต่งตาเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นต่อไปก็คือให้เราเพิ่มความคมของเส้นขอบตาของเราโดยการใช้ inliner เทคนิคนี้ครูจะไม่ได้ให้ครูไม่ได้สอนเขียนอายไลเนอร์นะคะที่เห็นว่าตาข้างเนี้ยคมดูตาคมแล้วก็ดูตาดูแบบ โตสวยนะคะคือครูใช้ตัว inliner นะให้เราใช้ตัว inliner สีน้ำตาลนะคะมาสร้างเป็นเส้น นี่เส้นขอบตาของเรานะครูจะจับช่วงหางตานะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขียน นะเขียนตัว นี่ หางตาของเราออกไปฝั่งนี้คือครูเขียนแล้วครูจะใช้ตัว inliner นะคะ สีน้ำตาลนะ เขียนตรงช่วงหางตาของเรา ออกไปเล็กน้อยแบบนี้ อ่าเห็นไหมนี่ หลังจากนั้นค่อยๆเกลี่ยเข้าสู่ขอบตาของเราค่ะ อ่ะ จากช่วงหางตานะ เกลี่ยเข้าสู่ขอบตาไปจนถึงกึ่งกลางตาแล้วค่อยๆเขียน ช่วงหัวตาด้วย เห็นไหมลากไปช่วงหัวตา ตามแนวขอบตาของเรานะคะ แต่ไม่ต้องเขียนแบบเห็นเป็นเส้นชัดเจนขนาดนั้น คุณเขียนแค่ ลากตามแนวขอบตาของเราแบบนี้ ตาข้างล่างก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้เราจับจากข้างล่างแบบนี้นะ เขียนลงมา แล้วก็วาดลงไปจนกึ่งกลางตา อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปคือคุณดัดมัสเขาเรียกว่าดัดขนตา แล้วก็ปัดมัสคาร่าได้เลย อ่ะ เดี๋ยวกูจะดัดขนตานะ ข้างนี้ แล้วก็ปัดขนตาได้เลย แล้วก็ใช้ที่ดัดขนตานะคะ ดัดขนตาได้เลย อ่า ระหว่างนี้คอมเมนต์กันมานะ เพราะว่าเป็นเทคนิคที่ง่ายมาก และจะสอน สอนแบบว่าจบไวมากวันนี้ เพราะรู้ว่าหลายๆคนรู้สึกว่าการแต่งหน้ามันยากจังเลยอ่ะ ทำไม ดูขั้นตอนหลายขั้นตอนและดูยุ่งยากและไม่สามารถทำไปได้ ก็เรียกว่าไม่สามารถเอาไปใช้งานจริงได้นะ วันนี้คุณมาสอนเป็นเทคนิคที่คุณเอาไปใช้งานจริงๆได้แล้วง่ายมากๆนะคะ คุณ พา ริดาใช่ไหมคะ คุณภริดาหยกนะ บอกว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากค่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวครูขอปัดขนตาเพิ่มอีกนิดนึง ไม่ต้องติด วันนี้ไม่ได้ติดขนตานะคะ แล้วก็ไม่ได้เขียนอายไลเนอร์เลย ใช้แค่อินไลเนอร์ แล้วก็อายแชโดว์แบบ stick แบบแท่งนั่นเองนะ ยี่ห้อหรือแบรนด์ที่ครูแนะนำก็จะเป็นแบรนด์ Bobbi Brown นะคะ Bobbi Brown สามารถไปหาซื้อกันได้ อ่ะครูจะปัดขนตาล่างด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากรู้ว่าสีที่ครู Palm ใช้สามารถทักไปหา ไลน์ แอดได้ เดี๋ยวครูจะให้ทีมงานถ่ายรูปและส่งไปให้นะคะ ว่าของครู Palm ใช้สีอะไร อ่า เห็นไหม อันนี้คือเสร็จแล้ว เพิ่มขนตาอีกนิดนึง เป็นลุคเขาเรียกว่า effortless แล้วก็เป็น everyday look ของคุณได้เลยนะ อ่ะ ดู เสร็จเรียบร้อย แค่นี้เลยค่ะ การแต่งหน้าของคุณจะง่ายมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าเออมันไม่ยุ่งยากแล้ว เออมันแบบง่ายแล้ว คราวนี้คุณจะรู้สึกว่าไม่ขี้เกียจในการแต่งหน้านะ <laughs> หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ บางคนรู้สึกว่าขั้นตอนมันยากเกินเกินไป หรือมันยุ่งยากเกินไป ทำให้คุณรู้สึกว่า เออเป็นภาระ เออ ที่หลายๆคนไม่รู้สึกแบบไม่อยากแต่งหน้า หรือว่าไม่อยากจะแต่งตานะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นภาระใช่ไหม เพราะมันมันหลากหลายขั้นตอนเกินไป วันนี้ก็เลยมาสองมาบอกมาสอนให้กับทุกคนว่าเป็นสองขั้นตอนที่แต่งตาที่ง่ายและสวยเรียบดูดีได้ที่สุดแล้ว อันนี้คือเป็นขั้นตอนที่ง่ายและเรียบที่สุดแล้วนะคะ เห็นไหมอืมดวงตาของเราก็ยังมีความเขาเรียกอะไรนะ มีความคมนะ มีมีเส้นของขอบตานะคะ แต่ไม่ต้องเขียนอายไลเนอร์ เพราะครูรู้ว่าหลายๆคนมีบางคนที่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วเขียนรู้สึกเขียนอายไลเนอร์ที่เป็นเมจิกอะเขียนแล้วมันเขียนแล้วไม่เป็นเส้นตามแนวขอบตา เขียนแล้วเลอะ เขียนแล้วรู้สึกว่าเส้นมันไม่ไม่ตรงนะคะ ก็ให้ใช้วิธีนี้นะ คือการใช้ inliner สร้างเป็นเส้นขอบตาแทนค่ะ โอเคไหมวันนี้จะมาสอนสั้นๆจริงๆ หรือสำหรับคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้าต้องการจะไปงานเพิ่มล่ะคะ สอนเพิ่มให้เนาะ เราต้องเพิ่ม เราสามารถเพิ่มนะ เพิ่มค่าน้ำหนักสีช่วงหางตานะ คุณก็ลงสีน้ำหนักช่วงหางตาเพิ่มเข้าไป เนี่ย ตรงช่วงนี้ ใช่ไหม คุณลงเพิ่มเข้าไปตรงช่วงนี้ นี่ครูยกตัวอย่างให้นะ ในกรณีที่คุณสมมติคุณต้องไปงาน หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันเอ่อเพิ่มความเข้ม อ่ะ คุณเพิ่มตรงช่วงนี้ เสร็จแล้วก็เกลี่ย ใช้แปรงเหมือนเดิมนะคะ เกลี่ย อ่ามีคนบอกว่าชุดแปรงใช่ไหมคะ ชุดแปรงแต่งหน้าของครู Palm นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูเอาให้ดูเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยมี กำลังเขาเรียกอะไรทยอยส่งให้กับคนที่จองมารุ่นล่าสุด อ่ะ เนี่ย ฝั่งนี้คือสมมติว่าคุณอยากจะไปงานคุณสามารถเพิ่มความเข้มของช่วงหางตาเข้าไปนะคะ ลงสีลงสีแรกที่เป็นสีด้านนะ ลงให้เข้มขึ้นนะ เห็นไหมตาก็จะมีความ เข้มขึ้น แต่ฝั่งนี้ที่ครูลงไปครั้งแรกเนี่ย เป็นลุคที่แบบ ธรรมชาติแล้วแบบ คุณแต่งไปทำงานได้ หรือว่าคุณแต่งไปใช้ชีวิตประจำวันของคุณได้นะคะ โอเคไหม อ่ะ ก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวครูขอ โชว์แปรงก่อนมีคนถามใช่ไหมบอกว่าชุดแปรงราคาเท่าไหร่คะ ชุดแปรงตัวนี้นะคะอ่ะ อันนี้เป็นชุดแปรงเก้าชิ้นที่ครูจะเขียนบอกไว้ให้ว่าตัวแปรงชิ้นไหนทาตาอันไหนบ้าง ทาตาหนึ่งทาตาสองทาตาล่าง แล้วก็มีเขียนว่า contour แปรงปัดแป้งนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับกระเป๋า ที่เก็บแปรงแบบนี้นะอ่ะแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด เก้า ชิ้น จะเป็น เก้า ชิ้นที่คุณใช้ แต่งหน้าทั้งหมด ซึ่งครูจะมีเป็นวิดีโอสอนการใช้งานด้วย และจะบอกทริคการแต่งหน้าว่า แปรงแบบไหนใช้กับคิ้วได้ แปรงแบบไหนใช้แทนอายไลเนอร์ได้นะคะ ซึ่งบางคนไม่ถนัด ไม่ถนัดในการใช้ ตัวการการกรีดตากับตัวอายไลเนอร์ที่เป็นเมจิก คุณใช้แปรงแตะอายแชโดว์แล้วก็ทำเป็นเส้นอายไลเนอร์ได้เหมือนกันนะคะอืม ถ้าอายุเอ่อหก หกสิบบวกใช้สีอะไรคะ หกเอ่อถ้า โทนสีค่าสีกลางที่ใช้ได้กับ ทุกอายุนะคะ คือสีส้มค่ะ สีส้มนะคะใช้ได้เลย สีส้มมันจะมีสีส้มอ่อนกับสีส้มเข้มนะ หรือน้ำตาลอ่อนๆนะ ไม่ควรเป็นน้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าเป็นน้ำตาลเข้มเลยเนี่ย ตาเราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามันจะดูเข้มและดูดูตาเหนื่อยล้า ถ้าเป็นเป็นวัยที่ สี่สิบ ห้าสิบ บวก หกสิบ บวกอย่างเงี้ยนะ คุณจะไม่แนะนำให้ใช้สีน้ำตาลเข้ม ใช้เป็นสีน้ำตาลส้ม สีส้มอ่อน สีส้มตรงนี้ได้เลยค่ะ จะทำให้ตาของเราดูสดใสแล้วก็ดูเด็กลง และที่สำคัญถ้า หกสิบ บวกแล้วเนี่ย สี glitter หรือสีตัวที่เป็น shimmer เนี่ย ไม่ควรใช้ทั่วเปลือกตานะ เพราะ เวลาที่อายุเยอะขึ้นเนี่ย เขาเรียกอะไรหนังตาของเราเนี่ยนะคะ มันจะมีการยืดหยุ่นต่างกันนะ แต่ละช่วงวัยจะมีมีการยืดหยุ่นต่างกัน ถ้าเป็นช่วงแบบห้าสิบบวกหกสิบบวก อย่างคุณแม่ของครูเองเนี่ยห้าสิบกว่าใช่ไหมคะ เวลาแต่งตาเนี่ยจะใช้ตัวกลิตสี shimmer หรือสีที่เป็น glitter เนี่ย น้อยๆในการทาตรงช่วง เบ้าตาหรือว่าช่วง เปลือกตานะคะ เพราะผนังตาตรงเนี้ยมันจะมีความ พูดง่ายๆก็คือหนังตามันมีความย่นความยืดหยุ่น มากกว่านะคะทำให้เวลาถ้าทาสีแบบที่เป็น glitter เยอะๆไปเนี่ย สี glitter พวกนั้นเนี่ยมันจะไปยิ่งเน้นให้เห็นตัวตัวรอยย่นชัดเจนมากขึ้น ฉะนั้นก็จะใช้น้อยที่สุดและใช้แค่เฉพาะจุด เพิ่มความสว่างหรือเพิ่มความสดใสให้กับดวงตา อย่างเช่น ตรงช่วงหัวตาตรงช่วงนี้นะคะ หรือช่วงขอบตา โอเคไหม อ่ะ ก็ ใครที่สนใจนะคะ แปรงแต่งหน้าชุดแปรงแต่งหน้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ล็อตต่อไปจะจัดส่งวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ล็อตที่จะส่งวันที่ สิบห้า ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นล็อตของคนที่จองเท่านั้นนะคะ เขาจองมาน่าจะเดือนที่แล้ว ส่วนถ้าเป็นล็อตถัดไปก็จะเป็นวันที่ สามสิบ นะคะ ก็จะได้เป็นเซตแบบนี้ พร้อมวิดีโอ แล้วก็จะครูจะมีเป็นฟองน้ำนะคะ ตัวฟองน้ำเนี่ยก็จะให้ไปสำหรับนักเรียนที่ที่ซื้อนะคะเดี๋ยวนะขอหยิบให้ดูก่อน นี่ตัวนี้ เซตฟองน้ำแบบนี้นะคะ เอาไว้เอาไว้สำหรับลง นี่ ลงรองพื้น นะ แล้วก็กล่องเก็บแบบนี้ สำหรับเอาไว้พกไปแต่งหน้านะคะ ก็จะมีเซตเป็นเซตนี้ให้ อยู่ใน ที่สั่งซื้อมา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท นะรอบถัดไปจะจัดส่งวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะจ๊ะ ส่วน ถ้าเป็นเดือนธันวาเนี่ยครูรู้สึกว่าจะไม่มีเปิดรอบเดือนธันวาแล้วนะคะ ก็จะมีอันเนี้ยเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะคะ ก็สั่งจองกันมาได้เลยนะ เพราะต้องเอ่อสั่งทำตามจำนวนคนที่สั่งจองเท่านั้นนะคะครูจะไม่ได้สั่งสั่งผลิตออกมาเพื่อรอจำหน่าย เพราะแปรงเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งาน ถ้าคุณสั่งมารอจำหน่ายเนี่ยบางทีขนหรือว่าตัวกาวที่ติดแปรงเนี่ยมันเสื่อมสภาพ ฉะนั้นคุณจะสั่งคนผลิตเนี่ยผลิตใหม่ๆเท่านั้น แล้วก็ตามจำนวนคนที่สั่งซื้อนะคะ อันนี้บอกให้เข้าใจก่อนนะคะว่าว่าทำไมถึงมีทำตามจำนวนที่คนสั่งมานะคะ อ่ะ โอเค วันนี้ก็ มาเท่านี้มามาบอกสองขั้นตอนแต่งตาที่ง่ายและเรียบและดูดีได้นะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเหมือน กลับมาสนุกกับการแต่งหน้านะ โดยเฉพาะวัย สี่สิบ ห้าสิบ หรือ หกสิบ ก็ตามนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า อ๋อไม่อยากแบบ มีมีคำหนึ่งที่เจอนักเรียนนะคะมาบอกว่าพี่แก่แล้วเอ่อแก่แล้วไม่รู้จะแต่งยังไง แก่แล้วก็ไม่รู้จะแต่งให้ใครดูนะคะ รู้สึกว่าการแต่งหน้ามันเป็นเรื่องยากและยุ่งยากนะ จริงๆผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีความสวยมีความสดใสอยู่แล้ว เราแค่ การแต่งหน้าเป็นหนึ่งวิธีในการที่ช่วยบูสต์ความสดใสให้กับตัวเราเองได้ เราไม่ต้องเป็นต้องแต่งเหมือนคนอื่น แต่แค่เพิ่มบางส่วนที่มันรู้สึกว่าเรา ไม่มั่นใจนะ อย่างเช่นบางคนผู้หญิงบางคนรู้สึกว่าใต้ตาคล้ำมากๆ และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ใบหน้าของเขาเนี่ยดูไม่สดใส คุณแก้ปัญหาแค่เฉพาะจุดเท่านั้น แล้วก็แต่งตามสไตล์ที่คุณ รู้สึกชอบหรือเป็นสไตล์ที่เป็นคุณจริงๆ ไม่จำเป็นว่าต้องไปแต่งแบบคัดเบ้าแต่งตาเอ่อสีสีหรือต้องไปแต่งตามเทรนด์กระแสต่างๆเลยนะคะ แต่งตามความชอบในสไตล์ของคุณเอง แต่แค่รู้จักในการดูแลว่าจุดไหนที่ที่ทำให้ใบหน้าของคุณดูไม่สดใส เราไปแก้ตรงช่วงนั้นแทนนะคะ โอเคไหม อืม คุณ คุณเอ่อวิลาวิไลพรใช่ไหมคะ บอกว่าสั่งซื้อค่ะ สั่งซื้อสามารถไปที่ ไลน์ แอดนะคะ ที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวทีมงาน ทีมงานจะส่งรายละเอียดไปให้นะคะ แล้วก็เอ่อมีเขาเรียกนะ ทีมงานจะส่งรายละเอียดต่างๆไปให้ในในใน ไลน์ แอดนะ เพราะต้องต้องส่งวิดีโอ ส่งลิงก์วิดีโอไปให้สำหรับการการ ได้แปรงเสร็จแล้วเนี่ยจะมีวิดีโอส่งไปให้เพื่อดูการใช้งานด้วยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วมาเป็นสองขั้นตอนง่ายๆ สั้นๆ จริงๆ และนี่ครูก็แต่งแบบเนี้ยออกจากบ้านวันนี้จะจะออกไปข้างนอกนะคะ <laughs> เออเดี๋ยววันนี้จะไปออกไปข้างนอกแล้วนะ ข้างนี้คือเพิ่มความเข้มนะ ข้างนี้คือเป็นเป็นลุคที่คุณสามารถแต่ง แบบ everyday look ได้ หรือว่าเป็นลุคเขาเรียกง่ายว่าเป็นลุค effortless ที่ มันดูไม่พยายามอ่ะ คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อย คุณไม่ต้องมารู้สึกว่าเออไม่ต้องไม่จำเป็นต้องแต่งเหมือนใคร เนี่ยคือเป็นลุคที่มันเบาสบายที่ง่ายที่สุด แล้วก็ดูดีด้วยนะคะ วันนี้ไปละ เจอกันอีกทีไลฟ์หน้าแล้วกันนะคะ หรือใครมีคำถาม อยากรู้ผลิตภัณฑ์ที่ครูใช้อันไหนก็ ไปที่ ไลน์ แอดนะ เดี๋ยวครูจะให้ทีมงานส่งให้นะคะ หรือถ้ามีคำถามอะไรก็ส่งกันมาไว้ในไลฟ์นี้ หรือไปที่ ไลน์ แอดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะอ่ะประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่อง ประชาสัมพันธ์ <laughs> ประชาสัมพันธ์ วันที่ สิบเอ็ด นะคะ เดือนนี้นะครูจะมีเปิดเป็นกลุ่มสอนแต่งหน้า ที่ใกล้ชิดเฉพาะคนที่ต้องการเรียนแต่งหน้าจริงๆ เจอกันใน ไลน์ นะคะ เป็นกลุ่ม ไลน์ นะ ให้ไปที่ ไลน์ แอดตรงนี้นะ แล้วไปพิมพ์ว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เป็นสนใจเรียนกลุ่มแต่งหน้านะคะ วันที่ สิบเอ็ด นะ วันเสาร์นี้ใช่ไหม ใช่ไหม วันที่ สิบเอ็ด วันเสาร์นี้ใช่ปะ <laughs> เออ วันเสาร์นี้เวลา สิบเอ็ด โมง เจอกันตอนเช้า เรามาแต่งไปพร้อมกัน โชว์ใบหน้าสดของคุณ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ครูพร้อมที่จะสอนเสมอ แล้วก็ปรึกษากันในไลน์กลุ่มนั้นได้เลย เพราะเป็นการ เป็นการ เอ่อ วิดีโอคอลสอนกันนะคะ จะไม่ใช่การไลฟ์แบบนี้ ครูจะไม่ได้มาไลฟ์แบบนี้ เพราะครูต้องการให้ทุกคนกล้าที่จะโชว์หน้าสดของตัวเอง กล้าที่จะแต่งหน้าของตัวเอง แล้วกล้าที่จะ รู้จักคนอีกหลายๆคนที่แบบมาแต่งหน้าด้วยกันอ่ะ เพราะหลายๆคนรู้สึกว่าไม่พอใจในใบหน้าตัวเอง แต่วันนั้นจะเป็นวันที่ครูจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจ และก็ภูมิใจในใบหน้าของคุณ และช่วยสอนเรื่องเทคนิคการแต่งหน้าให้ เพราะครูเองก็จะไปโชว์ใบหน้าสดๆใน ไลน์กลุ่มนั้นเช่นเดียวกันนะคะ มาเจอกันในกลุ่มไลน์นั้นนะ วันที่ สิบเอ็ด เวลา สิบเอ็ด โมงนะคะอืมใคร ใครที่อยากจะร่วมนะ มาเรียนแต่งหน้าด้วยกันก็ให้ทักไว้ที่ไลน์ตรงนี้นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าพิมพ์ตัวเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทีมงานจะรู้ว่าคุณสนใจเรียนแต่งหน้าวันที่ สิบเอ็ด นะคะ โอเคไหม เอาวันนี้ไปละนะ เจอกันอีกทีไลฟ์หน้านะคะ ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบายค่ะ <laughs>